นั่งลงสองแสบ นั่งโอเค เดี๋ยวนั่งคอย เอาหยิบมาหยิบ เอาไปให้พี่โอเลี้ยงคาบบอลขึ้นมาให้ โอเคนั่นแหละเก่งมากเบอร์อะไร ขอสิโอเลี้ยงขอสิ เบอร์3เบอร์3นะครับเบอร์3อีกครั้งอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่ง ดานินอ่ะหยิบไปให้พี่โอเลี้ยง ขออีกตัวหนึ่งโอเคเบอร์อะไรครับ อันนี้เป็น เบอร์5นะครับทุกท่าน โอเค2ตัวพอลูกพอแล้ววันนี้พอแล้ว อันนี้คือแนวทางนะครับ4 โมงเย็นวันนี้นะฮะ เรามาลุ้นกัน นะครับ ว่า เจ้าพ่อโอเลี้ยงแล้วก็เจ้าแม่ยานิน จะให้แม่นหรือเปล่านะครับจะให้หวยแม่นไหมนะ แต่ขอเตือนนะครับผม เบาได้เบานะครับเบาได้เบา อันนี้คือแนวทางเฉยๆนะครับ โอเคครับสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าใครถูกใจคลิปผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โอเลี้ยงด้วยนะครับ